ที่อยู่ของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ คนที่ทำให้แปดเปื้อนเป็นใครกันคะ โอ้โอ สวัสดีครับผมนะ Flyingseal ที่ถ้าเกิดมีหุ่นยนต์สาวน่ารักแบบนี้อยู่ด้วยแล้วก็จะไม่ทิ้งให้อยู่เฝ้าที่ไหนแต่ว่าจะพาไปด้วยครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Kikaijikake no Maaseneria ก็ต่อจากครั้งที่แล้วเนาะเราก็ได้รู้เรื่องอะไรหลายๆอย่างของน้องแล้วล่ะแต่ว่าความทรงจำคงยังกลับมาไม่สมบูรณ์อะเนาะก็น่าจะต้องไล่ตามดูหลังจากนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วก็ล่าสุดเราได้กุญแจเข้าไปในห้องของกษัตริย์มานะเนาะก็น่าจะมีข้อมูลเพิ่มแหละครับว่าอดีตของน้องเป็นยังไงกันแน่โหลดเลยดีกว่าปะเอาละครับกลับมาถึงฉากนี้ครั้งที่แล้วเราคุยกับน้องจนเกลี้ยงเลยเนาะคือไม่สามารถไปไหนได้แล้วและเราก็จะไม่ทำลายน้องและไม่ทิ้งน้องไปจากที่นี่ดังนั้นไปสำรวจกันเลยดีกว่า ไปสู่ห้องของกษัตริย์จะมีของอะไรใส่เอาไว้และจะเกี่ยวกับน้องมาเซเนเลียแค่ไหนเข้าไปเลย ไขกุญแจ ห้องของกษัตริย์ห้องมีความกว้างกว่าห้องทั่วไปและมีการประดับตกแต่งอย่างงดงามแต่ว่าเครื่องเรือนวางเอาไว้เท่าที่จำเป็นเท่านั้น แต่แทนที่กันนั้นบนกำแพงมีกรอบรูปขนาดน้อยใหญ่แขวนประดับเอาไว้ คงเป็นเพราะเป็นพื้นที่ที่ปิดเอาไว้เป็นเวลานานทำให้ถึงจะมีฝุ่นแต่ก็ไม่มีความเสียหายอะไร ของที่ตรวจสอบได้น่าจะมีประมาณนี้หรือเปล่านะ อันตรงกลางรูปที่สีซีดอันทางขวาบันทึกของกษัตริย์เอารูปสีซีดก่อนแล้วกัน อ๋อนี่หรือเปล่าเจ้าหญิงหรือเปล่าเนี่ยแล้วแบบสร้างมาเซเนเลียมาให้เหมือนกันเนี่ยกรอบรูปที่อยู่บนโต๊ะมีรูปของเด็กสาวผมยาวสวมเดรสที่กำลังยิ้มวางประดับเอาไว้ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าเธอดูคล้ายกับมาเซเนเลียเนี่ยใช่จริงๆแล้วเปล่า ภาพที่ประดับเอาไว้ในห้องไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็เป็นภาพของเด็กสาวไม่ว่าจะอันไหนก็คงวาดโดยนักวาดที่ต่างออกไปทำให้สไตล์มีความแตกต่างกันอ๋อก็คือเป็นภาพวาดเนาะไม่ใช่ภาพถ่าย แต่ว่ามีแค่ภาพนี้เท่านั้นที่ไม่รู้สึกว่าเป็นภาพที่จิตรกรเป็นผู้วาดเอ๊ะแสดงว่ามีภาพถ่ายอีกด้วยเหรอ ตัวกษัตริย์เป็นคนวาดขึ้นเองโดยพึ่งจากความทรงจำหรือเปล่านะเอ๊ะ แสดงว่ากษัตริย์ผู้นี้มีความเป็นเลิศในด้านการวาดภาพในอนาคตจะออกการ์ตูนรวมเล่มฝากติดตามชมด้วยนะครับแบบนั้นเหรอ แต่ไม่ได้ความทรงจำแพงงั้นไปดูบันทึกของกษัตริย์ดีกว่า บนปกมีตาสัญลักษณ์ของราชวงศ์บอกให้รู้ว่าใครเป็นผู้เขียน ดูเหมือนจะไม่ได้ใช้มานานแล้วทำให้สภาพดูโทรมมากแล้วก็เป็นสมุดบันทึกที่ค่อนข้างหนา ปีมิเลอุมที่สามร้อยสามสิบห้าเดือนที่สี่วันที่ยี่สิบ ฉลองให้กับลูกสาวของฉันมาเซเนเลียอายุสิบห้าปี พอให้หนังสือที่ได้มาจากทวีปทางตะวันออกเป็นของขวัญเธอก็ดีใจยกใหญ่เหมือนกับเป็นเด็กอายุน้อย Maaseneria ลูกสาวที่รักของฉัน ได้โปรดหลังจากนี้เองก็เติบโตขึ้นอย่างมีความสุขและแข็งแรงด้วยเถอะ ปีที่สามสามห้าเดือนที่แปดวันที่สาม Maaseneria ล้มป่วยด้วยโรคภัย หมอบอกว่านี่เป็นโรคที่รักษาไม่หายแต่ว่าเรื่องแบบนั้นน่ะฉันไม่ยอมเด็ดขาด ที่ผ่านมาก็แข็งแรงดีโดยที่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยแท้ๆทำไมถึงได้ป่วยเป็นโรคแบบนั้นกัน เดือนที่สิบเอ็ดวันที่สิบห้าอาการป่วยของ Maaseneria ไม่ดีขึ้น ถึงจะทำตัวเข้มแข็งเพื่อไม่ให้ฉันต้องเป็นห่วงแต่แต่ละวันยิ่งวันผ่านไปสีหน้าก็ยิ่งแย่ลง ถ้าเกิดตัวฉันสามารถแบกรับความเจ็บป่วยที่เด็กคนนั้นมีได้แทนก็คงดีไปแล้ว ปีที่สามสามหกเดือนที่หนึ่งวันที่แปด ไม่ว่าจะหายาแบบไหนมาไม่ว่าจะใช้วิธีรักษาแบบไหนอาการของ Maaseneria ก็ไม่ดีขึ้นเลย พระเจ้าเอ๋ย ทำไมถึงได้ทำเรื่องที่โหดร้ายแบบนี้กัน ถ้าเกิดเป็นแทนเด็กคนนั้นได้ไม่ว่าจะเท่าไหร่ฉันก็จะเป็นแทนให้ไม่ว่าจะต้องหยิบยื่นอะไรให้ก็ไม่สนใจ เพราะอย่างนั้นได้โปรดอย่าพาก Maaseneria ไปเลย เด็กคนนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน ปีสามสามหกเดือนที่สี่วันที่สิบสอง Maaseneria ได้ตายไปแล้ว เด็กคนนั้นไม่ได้อยู่ถึงวันเกิดปีที่สิบหก ฉันไม่เชื่อพระเจ้าอีกแล้ว หลังจากนี้ไปเว้นวันเอาไว้ค่อนข้างนาน ปีที่สามสี่สามเดือนที่สิบสองวันที่ยี่สิบสี่ การเตรียมการคืนชีพ Maaseneria พร้อมแล้วใช้เวลาไปนานน่าดูเลยทีเดียว รวบรวมวัตถุดิบขั้นสุดยอดมาจากทั้งทั่วโลก เงินที่หาไม่พอก็ลุกลานต่างประเทศเพื่อชิงมา ในที่สุดวันพรุ่งนี้ Maaseneria ก็จะกลับมา ปีที่สามสี่สามเดือนสิบสองวันที่ยี่สิบห้า ของพันนี้ไม่ใช่ Maaseneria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  ไม่ใช่ Maaseneria ไม่ใช่ Maaseneria ฉันไม่ได้ตั้งใจจะสร้างของที่ผิดพลาดนี้ขึ้นมา วันเว้นว่างไปอีกครั้ง ปีสามสี่หกเดือนที่สี่วันที่ยี่สิบ คงไม่มีใครคิดว่าฉันที่เป็นกษัตริย์จะยังอยู่ที่นี่จนถึงสุดท้าย มาเสียใจเอาป่านนี้มันก็สายไปเสียแล้ว สิ่งแลกเปลี่ยนจากการที่ทำสงครามซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือประเทศนี้จะล่มสลายลงอีกในไม่ช้า ฉันที่ล่มจมลงไปแล้วคงจะตายลงในที่สุด บาดแผลที่ได้รับนั้นลึกมาก แล้วตอนนี้ที่หัวใจเองก็ป่วยขึ้นมายังไงความตายก็คงเข้าใกล้มามากแล้ว แค่จะเดินก็เต็มที่แล้วจะพูดได้ดีหรือเปล่าก็ยังน่าสงสัย แต่ว่าสุดท้ายนี้มีสิ่งที่จะต้องทำในห้องใต้ดินแห่งนี้ เพื่อที่จะเจอกับเด็กคนนั้นอีกครั้ง ได้รับความทรงจำของกษัตริย์ อ๋อ Maaseneria คือประเทศนี้เขาเคยสงบสุขมาก่อนเนาะจนกระทั่งลูกสาวของกษัตริย์ตายอ่ะแล้วกษัตริย์ก็คลั่งขึ้นมาเพื่อที่จะรวบรวมวัตถุดิบทำหุ่นยนต์ที่คล้ายกับลูกสาวตัวเองขึ้นมาแล้วสุดท้ายก็ไม่สำเร็จคือต้องรักลูกสาวมากๆเลยเนาะถึงขั้นก่อสงครามแบบนี้แต่เดี๋ยวก่อนจะเลือกอะไรต่อเดี๋ยวขอ save ก่อนครับอ่าก่อนอื่นเดี๋ยวลองพูดคุยดูหน่อยไหมคุยได้หรือยังนะ ไว้มีโอกาสโอเคน่าจะต้องให้ความทรงจำก่อนแล้วเนาะ บันทึกของกษัตริย์ เท่านี้ก็น่าจะรู้แล้วหรือเปล่าว่าตัวเองน่ะถูกสร้างมาเพื่อแบบให้เป็นแทน Maaseneria ที่ลูกสาวที่ตายไปอ่ะ อ่ะทำไมฉัน ถึงได้ลืมไปนะคะ ท่านผู้นั้นได้สร้างฉันขึ้นมาเพราะว่ามีความรักต่อเจ้าหญิงที่สูญเสียไปมากเลยสินะคะ แต่ว่าฉันทำให้ท่านผู้นั้นต้องเศร้า ไม่ว่าจะไล่ตามไปกี่ครั้งไม่ว่าจะยื่นมือไปกี่ครั้ง ก็ไม่ไปถึงท่านผู้นั้นเลย ด้วยตัวฉันที่เป็นของปลอม ไม่มีทั้งอารมณ์และหัวใจที่เป็นของจริง ไม่มีอะไรที่สะเทือนไปถึงท่านผู้นั้นเลย ฉันไม่สามารถเป็น Maaseneria ตัวจริงได้ และท่านผู้นั้นก็หมกมุ่นไปกับการสู้รบเหมือนกับคลั่ง จนสุดท้ายก็เกิดอาการกำเริบขึ้นตอนที่อยู่เพียงลำพัง อ่า อ่า ท่านผู้นั้นที่ตายไป ฉันได้คร่ำครวญอยู่ที่สวนแห่งนี้ ท่านผู้นั้นในตอนสุดท้ายได้คลานมาต่อหน้าฉันค่ะ ในตอนที่ตายท่านผู้นั้น คำพูดที่ท่านผู้นั้นพยายามจะพูดกับฉันถึงจะไม่ได้ยินแต่ถ้าเกิดเป็นตอนนี้ฉันก็เข้าใจค่ะ คงจะเป็นความชิงชังและการสาปแช่งต่อฉัน ขอบคุณนะคะท่านทหาร ไม่สิ ท่านไม่ใช่ทหารสินะคะ ยกโทษให้กับการคิดไปเองและเข้าใจผิดของฉันด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ได้โปรดขอให้ฉันได้เรียกท่านแบบนั้นด้วยเถอะค่ะ เป็นเพราะท่านทหารแท้ๆทำให้ฉันนึกเรื่องทุกอย่างออกได้แล้วค่ะ เหตุผลที่ฉันมีกุญแจของห้องท่านผู้นั้นเป็นเพราะใช้ของที่ท่านผู้นั้นพกเอาไว้มาแทนของดูต่างหน้าสินะคะโอ้โห แสดงว่าน้องก็เห็นกษัตริย์เป็นเหมือนกับคนที่สำคัญมากๆที่สร้างตัวเองขึ้นมาเหรอและยิ่งเป็นคนที่สร้างแบบนั้นก็ยิ่งเหมือนเป็นพ่อที่แบบเป็นผู้สร้างหรือเปล่าวะ ถึงจะแบบไม่ใช่ Maaseneria ตัวจริงก็เหอะแต่ก็มีความคิดว่าตัวกษัตริย์เป็นเหมือนกับพ่อของตัวเองหรือเปล่าวะ แล้วตอนนี้ก็เข้าใจไปว่า คำพูดที่พูดตอนสุดท้ายนั่นน่ะเป็นเหมือนกับคำสาปแช่งไปแล้วด้วย ความตายของท่านผู้นั้นทำให้ทุกคนในปราสาทหนีเหล่าตุ๊กตาจักรกลถูกทำลายมีแค่ฉันที่อยู่ที่นี่เท่านั้น ทุกอย่างฉันนึกมันออกโดยสมบูรณ์แล้วค่ะ เท่านี้ในที่สุดก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วค่ะ ฉันต่อให้ไม่มีใครกลับมาก็จะอยู่ที่นี่ต่อไปเหมือนอย่างที่ผ่านมาค่ะ อยู่ที่ปราสาทนี้ต่อไป นั่นน่ะเป็นคำพูดแรกของคนคนนั้น และเป็นเหตุผลในการมีตัวตนที่ถูกสลักฝังเอาไว้ในอุปกรณ์ค้ำจุนค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เองก็จะอยู่เฝ้าปกป้องปราสาทต่อไปค่ะ ฉันน่ะคือบาปของคนคนนั้น การที่จะซ่อนบาปน่ะ ปราสาทแห่งนี้ที่ผุพังไปแล้ว คงไม่มีที่ไหนเหมาะสมไปมากกว่านี้แล้วล่ะค่ะ อาจจะยังมีที่ไหนที่ยังไม่ได้สำรวจอยู่ก็ได้ หมายความว่ามันยังมีความทรงจำอะไรที่มอบให้กับน้องได้อีกงั้นเหรอ มันอาจจะเป็นในนี้หรือเปล่าครับคำพูดสุดท้ายที่ที่กษัตริย์พูดแล้ว น้องอาจจะแค่นึกไม่ออกก็ได้หรือเปล่าอ่ะ ขอไปหาก่อนนะน้องแต่ save ก่อนเลยเอาละครับก่อนอื่นเราต้องคุยกับน้องก่อนเราจะคุยทุกอย่าง คุยกับน้องเราจะต้องรู้เรื่องน้องให้ได้อ้าวไว้มีโอกาสหน้ามาคุยกันใหม่โอเคจบละ อย่างนั้นก็ไปสำรวจกันต่อดีกว่า อาจจะยังมีที่ไหนที่เราไม่ได้สำรวจก็ได้ ห้องใต้ดินอ๋อก็คือในบันทึกพูดเอาไว้อะเนาะเพราะงั้นในนี้อาจจะมีอะไรอยู่ก็ได้ครับไป ใต้ดินมืดสลัวอากาศขังอยู่ในนี้ หนังสือและชิ้นส่วนของจักรกลกระจัดกระจายอยู่ทั่ว ตรงแท่นที่คาดว่าเป็นแท่นสำหรับผลิตมีแขนขาของตุ๊กตาจักรกลวางเอาไว้ ที่นี่คงเป็นห้องสำหรับสร้างตุ๊กตาจักรกลและเป็นห้องวิจัย จะตรวจสอบสักแค่ไหนก็คงไม่มีใครโกรธแล้ว ด้านบนเป็นอุปกรณ์ที่พังไปแล้วกับอันขวา บันทึกโดยช่างเทคนิค ดูอุปกรณ์ที่พังไปแล้วก่อนแล้วกัน ข้างในตู้เก็บของที่พังแล้วมีอุปกรณ์แปลกๆใส่อยู่ แม้เป็นอุปกรณ์ที่สร้างด้วยเทคโนโลยีระดับสูงแต่ถูกทำลายด้วยกำลังจากภายนอก ตรงผิวของอุปกรณ์นั้นเขียนชื่อของ Maaseneria เอาไว้เอ๊ะ เป็นอุปกรณ์ค้ำจุนที่เอาไว้ออกคำสั่งให้หุ่นยนต์เชื่อฟังหรือเปล่าอ่ะ แต่มันก็พังแล้วนี่ นี่คงเป็นอุปกรณ์ค้ำจุน ตรงข้างของตู้เก็บของมีสิ่งที่ดูเหมือนจดหมายตกอยู่โอ๊ะ ได้รับความทรงจำของอุปกรณ์ค้ำจุน และสามารถตรวจสอบจดหมายเก่าได้จดหมายเก่าโอเคตรวจสอบจดหมายเก่าเลย นี่เป็นจดหมายที่ตกอยู่ข้างๆตู้เก็บของ มีเศษกระจกของตู้เก็บของกับเศษของอุปกรณ์ค้ำจุนทับอยู่ ตอนที่ใครสักคนที่มาที่นี่มาทำการทำลายได้ทิ้งจดหมายเอาไว้หรือเปล่านะ ถึงจดหมายจะเก่าแต่ก็เขียนเอาไว้ด้วยอักษรที่ชัดเจน แล้วก็มีร่องรอยว่าผู้รับได้อ่านหลายต่อหลายครั้ง แด่กษัตริย์อันเป็นที่รัก ฉันทราบดีค่ะว่าท่านได้หลีกเลี่ยงและปฏิเสธฉันอยู่ตลอด จดหมายฉบับนี้เองท่านก็อาจจะทิ้งไปโดยที่ไม่อ่านก็ได้แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ฉันอยากจะรู้จักความรู้สึกที่เมื่อได้เขียนออกไปแล้วความรู้สึกของตัวเองก็สงบลงค่ะ การที่ฉันไม่สามารถยิ้มได้เหมือนกับเจ้าหญิง พูดได้แค่เป็นคำๆและทำให้ท่านต้องเศร้าทำให้ท่านต้องผิดหวัง ถึงอย่างนั้นท่านก็ไม่ไล่ฉันออกไปจากปราสาทและให้อยู่โดยไม่ทำลาย ฉันรู้ค่ะว่าท่านเป็นคนที่อ่อนโยน ต่อให้เป็นหัวใจของปลอมที่ถูกสร้างขึ้นมา ฉันก็รักท่านอยู่ตลอดเลยค่ะ จากผู้ที่ไม่สามารถเป็นลูกสาวของท่านได้ ด้านหลังของจดหมายมีคำพูดที่เขียนเอาไว้ด้วยลายมือที่ต่างออกไป ดูเหมือนจะถูกเขียนเอาไว้หลังจากเนื้อหาด้านหน้านานมาก ขอโทษด้วย Maaseneria ได้โปรดเป็นอิสระด้วยเถอะ ได้รับความปรารถนาเพียงหนึ่งเดียวมา ตอนนี้ตอนนี้ผมอยากกลับไปหา Maaseneria มากแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหรืออย่างนี้น่าจะอ่านอันนี้ก่อนบันทึกของช่างเทคนิค Maaseneria Automaton ระบบประมวลผลระดับสูงระบบวิเคราะห์ระบบความทรงจำระบบการต่อสู้ระบบเลียนแบบอารมณ์ได้มีการใส่เอาไว้ ถูกสร้างขึ้นมาให้ฉลาดไม่ให้ถูกใครสงสัยเกราะถูกสร้างขึ้นมาให้ทนทานไม่ให้ถูกใครทำลาย ความสามารถในการต่อสู้ถูกสร้างมาให้แข็งแกร่ง ไม่ให้มีใครมาเป็นภัย อุปกรณ์ค้ำจุนถูกสร้างให้ทรงพลังเพื่อไม่ให้ถูกใครชิงไป นี่เป็นของที่กษัตริย์สั่งมาโดยตรงแล้วก็เป็นผลงานชิ้นโบแดงที่เหนือไปกว่าทฤษฎี ชั้นสูงที่สุดทนทานที่สุดเป็นเลิศที่สุดแม่นยำที่สุดงดงามที่สุด สุดยอดผลงานชิ้นโบแดงตุ๊กตาจักรกลพึ่งพาตัวเองที่เป็นเช่นนั้น ตุ๊กตาที่เหนือไปมากกว่าเธอน่ะคงสร้างขึ้นมาไม่ได้อีกแล้วเป็นครั้งที่สอง แม้จะสร้างขึ้นมาโดยเลียนแบบรูปลักษณ์และบุคลิกภาพของเจ้าหญิง Maaseneria ที่เป็นคำขอร้องที่สำคัญที่สุดของกษัตริย์แต่ก็เรียกไม่ได้ว่าสมบูรณ์ แต่ว่าแม้จะตั้งค่าเธอให้แสดงสีหน้ารองรับไปกับอารมณ์จำลองเหมือนกับตุ๊กตาชนิดคนคนอื่นๆแต่สีหน้าของเธอแสดงการเคลื่อนไหวเพียงน้อยนิดมาตั้งแต่แรก หากนี้ไม่ใช่ความขัดข้องที่ไม่ทราบรายละเอียดและตีความว่าเป็นเอกลักษณ์และนิสัยที่มีเฉพาะตัว เธอก็น่าจะเป็นตุ๊กตาจักรกล ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ที่สุดไม่ใช่เหรอ อ่าไม่ใช่ว่าอารมณ์น้อยแต่ว่าเราก็ไม่มองมนุษย์ที่แสดงอารมณ์ออกมาน้อยว่าเป็นเครื่องจักรใช่ไหมครับแบบนั้นคือถ้าเกิดเครื่องจักรจะแสดงอารมณ์ออกมาน้อยก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีจิตใจหรือไม่ได้มีวิญญาณ มันก็ตีความแบบนั้นได้เหมือนกันนะเนาะ กลับไปหาน้องเลย แล้วก็ก่อนที่จะกระทำการใดๆเซฟอีกสักรอบคุยได้ไหมนะ ไว้โอกาสหน้า งั้นก็ได้เวลามอบความทรงจำ ความทรงจำของอุปกรณ์ค้ำจุน ท่านทหารนั่นมันเป็น อุปกรณ์ค้ำจุนของฉันเหรอคะ อ่า ไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ อุปกรณ์ค้ำจุนนั่นพังไปนานแล้วสินะคะ อุปกรณ์ค้ำจุนเป็นสิ่งที่ทำให้ตุ๊กตาจักรกลเชื่อฟัง และเป็นตรวนที่ไม่มีโซ่ค่ะ ฉันไม่ต้องทำตามคำสั่งใครก็ได้แท้ๆแต่อยู่ที่นี่ด้วยเจตนาของตัวเองสินะคะ แล้วเจตนาที่อยากจะอยู่ที่นี่มันมาจากไหนกันนะคะ ฉันมีหัวใจเป็นของจริงงั้นเหรอคะ ก็สามารถเป็นเหมือนกับมนุษย์ได้แล้วเหรอคะ แต่ว่ามันสายไปแล้วค่ะ ท่านผู้นั้นได้ตายไปแล้วนะคะ หากแม้แต่คำสั่งก็พังไปแล้วล่ะก็ ความหมายในการมีตัวตนของฉันก็ได้หายไปแล้วค่ะ ฉัน ฉันเหงาค่ะ ฉันเศร้าค่ะ ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วค่ะ เพราะว่าใกล้จะพังแล้วก็เลยถูกอารมณ์ที่ผิดปกตินี้ทำให้ต้องเจ็บปวดหรือเปล่านะคะ มันทนทนไม่ได้เลย ฉันเองก็อยากจะหลับไปกับปราสาทแห่งนี้ อยากจะให้ทุกอย่างจบลง ท่านทหารที่ไม่รู้จักชื่อ ผู้มีพระคุณของฉันคะ อ่า ได้โปรด ได้โปรดทำให้ฉันหลับลงด้วยเถอะค่ะ ได้โปรด ซ้ายทำให้เธอหลับขวาส่งมอบความปรารถนาเพียงหนึ่งเดียว ทำให้เธอหลับ ฉันคงเป็นผลงานที่ผิดพลาดมาตั้งแต่แรก ถึงฉันจะถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นตุ๊กตาที่เป็นเลิศยิ่งกว่าใคร แต่ก็ยังห่างไกลไปจากรูปทรงที่ถูกปรารถนา ท่านผู้นั้นที่ปรารถนาจะมีชีวิตอยู่ร่วมกับคนที่รักอีกครั้ง พยายามจะทำให้ดวงวิญญาณมาสถิตอยู่ในสิ่งที่สร้างขึ้นที่มีความแม่นยำ นั่นน่ะช่างบ้าบิ่นและเป็นคำขอร้องที่เอาแต่ใจ มีหลายสิ่งที่ต้องสูญเสียไปเพื่อความปรารถนานั้น และไม่อาจทวงกลับมาได้ ท่านผู้นั้นช่างโง่เขลา ชนิดที่จะถูกประณาม จะถูกตำหนิว่าเป็นกษัตริย์ที่โง่เขลาก็ช่วยไม่ได้ ความผิดของท่านผู้นั้นจะไม่มีวันได้รับการให้อภัย แต่ว่าฉัน ฉันอยากจะให้อภัยกับท่านผู้นั้นที่โง่เขลา พออยากที่จะให้อภัย ก็เลยอยู่ที่นี่มาตลอด เพื่อเฝ้ารอจุดจบที่แท้จริงของประเทศนี้ที่ไม่ว่าใครก็ลืมไปแล้ว ขอบคุณนะคะ ท่านทหาร ฉันช่างมีความสุขเหลือเกินค่ะ เท่านี้ในที่สุดก็ทำตามหน้าที่สำเร็จแล้ว ฉันที่เป็นผลงานที่ล้มเหลว ได้รู้ว่ามีหัวใจ ฉันดีใจมากเลยค่ะ ต่อให้ไม่อาจเป็นเจ้าหญิงได้ แต่ก็เร็วกว่านี้ อยากที่จะเข้าใจความคร่ำครวญของท่านผู้นั้นได้ไวกว่านี้ และอยากอยู่เคียงข้าง ฉันจะหลับลงในที่แห่งนี้ ที่ท่านผู้นั้นหลับไหลไปค่ะ ลาก่อนนะคะ ท่านทหารที่แสนอ่อนโยน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ปราสาทร้างคงมุ่งหน้าไปสู่จุดจบจนกระทั่งถึงเวลาที่เสื่อมสลายโดยสมบูรณ์ ร่วมกับตุ๊กตาจักรกลที่หลับไหลไป ฉากจบหนึ่ง ตุ๊กตาจักรกลที่สามารถหลับได้ โอ้ คือเหมือนมองว่าคนคนนั้นมองว่ากษัตริย์ที่สร้างตัวเองขึ้นมาเป็นไม่ต่างกับพ่อเป็นคนสำคัญอยากจะเข้าใจความเจ็บปวดของเขาอยากที่จะแบบอยู่เคียงข้างอยากที่จะเป็นตัวแทนของเจ้าหญิงที่ตายไปให้ได้เนาะแต่ว่าตัวเองก็ทำไม่ได้ แล้วก็อย่างที่ในบันทึกของช่างฝีมือเขาได้เขียนเอาไว้อะครับมันอาจจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวตุ๊กตาจักรกลมาเซเลเนียที่สร้างขึ้นมาก็ได้ว่าแบบถ้าเปรียบว่าเป็นคนก็อาจจะแค่เป็นคนที่แสดงอารมณ์ออกมาได้น้อยแต่ก็อย่างที่ผมบอกเราไม่เรียกคนแบบนั้นว่าไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหมล่ะ มันมันเรียกไม่ได้ว่าเป็นฉากจบแบดนะเมื่อกี้ผมว่ามันเป็นมันเป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งของความปรารถนาของน้องเหมือนกันแต่ก็คือมาเซเลเนียยังไม่ได้รู้ความต้องการที่แท้จริง ความต้องการเพียงหนึ่งเดียวของคนที่สร้างตัวเองมาเนาะ ป่ะ ส่งมอบความปรารถนาเพียงหนึ่งเดียว จดหมายนี่มัน เป็นของที่ฉันเขียนเอาไว้ในอดีตค่ะ อีกอย่างลายมือนี้มัน อ่า อ่า ฉันจำได้ค่ะลายมือนี้ เป็นของท่านผู้นั้นจริงๆทำให้ฉันต้องกลุ้มใจมามากแท้ๆ แต่สุดท้ายมาบอกให้เป็นอิสระแบบนั้น ทำไมถึงได้เอาแต่ใจเหลือเกินนะคะ ความอ่อนโยนนั้นพอเป็นตอนนี้แล้ว มันเจ็บปวดค่ะมันรู้สึกอุ่นที่หัวตาค่ะ เป็นเพราะใกล้จะพังแล้วหรือเปล่านะคะบางอย่างมันแทบจะไหลออกมาค่ะ คำพูดของท่านผู้นั้นในตอนที่กำลังจะตาย ไม่ใช่คำสาปแช่ง ขอโทษค่ะ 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 ท่านพ่อ คุณเดินไปบนผืนดินที่กว้างใหญ่ โดยมีปราสาทร้างอยู่เบื้องหลัง โดยพาเด็กสาวตุ๊กตาจักรกลไปด้วยข้างๆ เพิ่งเคยออกมาเดินข้างนอกแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ เป็นเพราะคุณเจอชิ้นส่วนที่ชั้นใต้ดินมาให้นะคะ ฉันน่ะไม่มีคำสั่งอีกแล้วค่ะ ถ้าเกิดคุณจะพาไปฉันก็จะตามไปด้วยค่ะ ว่าแต่ที่โลกภายนอกนี่ คนที่ซ่อมฉันได้จะมีอยู่หรือเปล่านะคะ ฉันเดิมทีก็ไม่รู้จักโลกภายนอกเลย และแค่เดินเครื่องอยู่เฉยๆ ตอนนี้ที่สงครามจบไปแล้ว และกลายเป็นยุคที่ไม่รู้จัก ไม่ว่าอะไรก็เป็นสิ่งที่ไม่รู้จักแล้วนะคะ เลยเส้นขอบฟ้านั้นไปจะมีอะไรอยู่กันนะคะ หลังจากนี้จะต้องได้รู้แน่ๆเลยค่ะ ถึงฉันจะใกล้พัง แต่จนกระทั่งถึงเวลาที่จะพังจริงๆ ทั้งโลกภายนอก ทั้งเลยเส้นขอบฟ้านั้นไป รวมไปถึงชื่อจริงของคุณ เรื่องของคุณ หลังจากนี้อยากจะรู้เอาไว้ยิ่งขึ้นค่ะ ฉันมาเซเนเลีย ตอนนี้เป็นอิสระแล้วนะคะ ปราสาทร้างคงก้าวข้ามกาลเวลาที่ผุพังไป และสถิตอยู่ในหัวใจของตุ๊กตาจักรกล ที่ออกเดินทางต่อไป ฉากจบสอง ตุ๊กตาจักรกลที่ออกเดินทาง โทษทีทุกคนระหว่างฉากจบผมแทบไม่ได้พูดความเห็นอะไรเลย ผมไม่อยากแทรกความรู้สึกนี้อ่ะ มันมันสุดยอดอ่ะ คือในที่สุดกษัตริย์ คุณพ่อก็ยอมรับในตัวมาเซเลเนียป่ะ มาทำลายอุปกรณ์ที่เป็นตัวรักษาคำสั่งเพื่อให้เพื่อให้มาเซเลเนียได้มีอิสระอย่างแท้จริง ตอนสุดท้ายก็ไม่ได้มาสาปแช่ง แล้วตัวมาเซเลเนียก็ยอมรับแล้วเรียกว่าเป็นพ่อของตัวเองอ่ะ และเนี่ยตอนสุดท้ายก็ น้องยิ้มออกมาได้แล้วว่าเป็นการยิ้มที่ไม่ได้มีการควบคุมอะไรไม่ได้มีคำสั่งอะไร ยิ้มออกมาจากหัวใจของตัวเองฮะ สุดยอดที่จะเกมนี้ ขอบคุณที่สร้างครับ โอ้ยเครดิตเพลงบิวสุดๆเลยอะ โอ้ยดีมากดีมากเลย ขอบคุณที่เล่นขอบคุณที่สร้างครับ ขอบคุณมากๆอ่าน้องไม่อยู่แล้ว น้องไปแล้ว แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนน้องก็จะแบบจดจำสถานที่นี้เอาไว้อะ อ่าสุดยอด สุดยอด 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 ขอตบมือ ขอตบมืออีกครั้งเลยทุกคน เฮ้ยเจ๋งอะเจ๋งอะดีมากๆ ดีมากๆ ดีมากๆ แล้วนี่ผมเก็บฉากจบไม่หมดเหรอเนี่ย โอ้นี่มันอะไรวะ ขอบคุณที่เล่นถ้าสนุกกันก็จะดีใจมากเลยสนุกครับสนุกมากๆสนุกที่สุดเลยโคตรดีโคตรดีโคตรดี เออนี่ผมพลาดไปฉากจบหนึ่งเหรอเนี่ยโอ้ให้ตายเถอะผมไม่อยากไปเล่นอีกฉากจบหนึ่งเลยถ้าเกิดมันเป็นฉากจบไม่ดีอะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับทุกคนคลิปของผมนะจบตรงนี้ไม่ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น มันเป็นแค่จินตนาการของพวกคุณเองมันไม่เกิดขึ้นจริงทั้งนั้นนี่คือฉากจบแรกและฉากจบเดียวที่มี อย่าลืมของฝากครับบาย แล้วทำไมพวกคุณยังอยู่กันอีกเนี่ยบอกแล้วไงว่าคลิปจบแล้วสวัสดีครับผมนะ Flyingseal ที่ชอบเหยียบย่ำความฝันและความหวังของคนอื่นครับวันนี้เราจะมาทำลายตุ๊กตาจักรกลกัน ซึ่งการทำลายตุ๊กตาจักรกลครั้งนี้นะครับเป็นการทำลายหลังจากที่แบบส่งมอบความทรงจำทั้งหลายไปเรียบร้อยแล้วหมายความว่าตอนนี้น้องเนี่ยรู้แล้วว่าได้รับความทรงจำอะไรมาบ้างต่อให้เป็นตุ๊กตาจักรกลที่ทนทานสักแค่ไหนแต่ถ้าเกิดเสื่อมสลายมาระดับนี้ก็สามารถพังได้ง่ายๆต่อให้ใช้ที่ขุดดินเก่าๆที่ไม่ได้ใช้นานและถูกทิ้งเอาไว้ที่สวนก็สามารถพังได้ ท่านทหารคะ เหวี่ยงที่ขุดดินลงไปหามาเซเลเนีย โอ้ ที่ขุดดินถูกดีดพร้อมกับแรงสะเทือนที่รุนแรง อ่า ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดฉันถูกพังจะเป็นการขัดต่อคำสั่งค่ะ ไม่ได้นะคะอีกอย่าง ในปราสาทนี้เอาอันตรายเข้ามาไม่ได้ค่ะ ที่อยู่ของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ คนที่ทำให้แปดเปื้อนเป็นใครกันคะ โอ้โอ ฟังก์ชันที่หยุดการทำงานมานานฟังก์ชันการต่อสู้ที่ไม่น่าจะทำงานอีกแล้วได้ส่งเสียงเสียดสีพลางเริ่มทำงานขึ้นมาอีกครั้ง อ่าอ่าใช่ค่ะฉันสาบานไว้แล้วว่าจะปกป้องค่ะ ปกป้องปราสาทแห่งนี้เฝ้ารอต่อไปจนกว่าจะถึงจุดจบจะอยู่ด้วยต่อไปสาบานไว้แล้วค่ะเพราะอย่างนั้นขอโทษนะคะ ปัจจัยที่มีความอันตรายต้องกำจัดเอาไว้ในตอนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะถึงเมื่อไหร่ ฉันก็จะรอต่อไป ที่นี่ ตุ๊กตาจักรกลที่ใกล้พังได้สูญเสียการควบคุมและได้เข้าไปสู่สภาพที่ไม่มีใครคาดคิด วินาทีที่เส้นแสงที่มีความร้อนรุนแรงถูกยิงออกมาความคิดทุกอย่างก็ได้ตัดช่วงไป จนกระทั่งวินาทีที่ปราสาทร้างผุพังไปโดยสมบูรณ์ตุ๊กตาจักรกลที่พังไปแล้วก็คงอยู่ด้วยไปตลอดกาล ฉากจบหกตุ๊กตาจักรกลพังทลาย แต่ฉากจบเมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้นเพราะว่าฉากจบที่แท้จริงคือน้องมาเซเลเนียที่ได้ออกเดินทางและยิ้มอย่างมีความสุข ทำเอาสงสัยเลยอะเนาะว่าหลังจากนี้น้องเขาจะไปใช้ชีวิตยังไงอะไรยังไง เพราะตัวน้องเขาก็เหมือนได้รับอารมณ์ที่สมบูรณ์มาแล้วอารมณ์ประมาณเหมือนมีอารมณ์สถิตอยู่แล้วอะเนาะแล้วก็ที่ว่าแบบแสดงอารมณ์ออกมาน้อยก็เป็นแค่ลักษณะของตัวบุคคล อ่าชอบจังอยากให้มีเกมภาคต่อจังเลยคือของคุณผู้สร้างคนนี้นะครับเขามีหลายเกมเลยไม่รู้ไม่รู้จะมีโอกาสที่น้องเขาได้ไปปรากฏตัวในเกมอื่นไหมเนี่ยอยากให้มีมากเลยอะชอบมากเลยเรื่องนี้ร้องไห้เลยเนี่ย ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่ติดตามชมกันมาจนถึงตอนนี้ ถึงเกมแนวประเภทนี้อาจจะได้รับความนิยมน้อยกว่ายันเดเละแต่ผมก็รู้สึกคุ้มค่ามากเลยที่ได้เอาเกมแบบนี้มาเล่นและเผยแพร่ทุกคนดูกัน ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่ติดตามชมกันมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็ขอบคุณชาวของฝากที่สนับสนุนกันมาผ่านระบบ Membership ด้วยนะครับ สำหรับครั้งนี้อย่าลืมของฝากครับ บาย